สวัสดีครับ ช่องสิบบัญญัติจัดไปครับผมวันนี้ผมได้เดินทางมาบ้านหนองสิมตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผม เมื่อนี้กสิมาเบิ้งคอกของ พ่อชาญครับผมมาเนี่ยเพิ่นว่ามีมาใหม่เข้ามาครับผม ครับ ก็สิได้พาสู่พาน้องเบิ้งต่อไปครับผม เอาครับมาหาพ่อชาญรายงานตัวพ่อเอา
ประชันมันต้องเสียมคือเอาละ
ครับ เจ้าเก่าล่ะทีครับ
แมน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับขวัญใจ โอ้ใหญ่หลายจนเขากล้องบ่เหมือนครับผมเนี่ย เอาเบิ่งท่านท่านี้กันครับผมงัวอยู่ในคอกคือว่า <coughs> เอา พ่อชาญตัวนี้จังใดเนี่ย เป็นแม่สาวมันบ่
แม่สาวหัวกระซึ่งได้10 มือนี่ละ
ครับผมเพิ่นว่ามีใบซึ่งมาเรียบร้อยครับผมเนี่ย
หัวกันดอก
เพิ่นซึ่ง SC 050แดงใบเล่ครับผมเนี่ย ผสมวันที่เท่าใดเนาะบัดนี้เดี๋ยว ผสมวันที่ 9 กรกฎาคมครับผม
เราก็ได้
มื้อนี้วันที่ใดฮะ
นี่19
แสดงว่าท่านผ่านรอบเนาะ
มาได้10 มื้อ10
ครับผม
มื้อนะ 10 มื้อวันที่10อ่ะ
ครับผมนี่ อันนี้คือเว้าตามความเป็นจริงเนาะครับผมเนี่ย9 กรกฎาคม 663ครับผม กติล่อให้ถึงครบ20มื้อ
งาน
20 21มื้อ22มื้อเอาบ่เกินนี้เอา
มาถึงจักว่าพัน
ครับผม เบิ่งลักษณะของงัวแม่นี่นะครับผม บ่ว่าเป็นท่ายืนโค้งสร้างถือว่าใหญ่มากครับผม หัวก็ถือว่า เขา บ่หลายเนาะไม่ใช่เนาะ
แม่น
ถือว่าสีก็ถือว่าใส่ได้ครับผม <coughs> หน้าตา งามมาก เบิ่งใกล้ๆนี่ถือว่าหน้าตางามมากแล้วก็โครงสร้างใหญ่ยาว <coughs> ช่วงขานี่ครับผม ช่วงขาถือว่าได้ส่วนสัตว์ได้ <coughs> เอาทาขยับทาเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับผม จริงๆเราท่ายืนของเพิ่นนี่ งามมากเลยครับผม เดี๋ยว จัดท่า
เดือดเดือดเดือด
แบบคอกน้อยเกินไปก็เลยบ่ จูงบ่ได้ปานใดครับผมเดี๋ยว สูงเท่าใดพ่อท่านเนี่ย
50 กว่าตัว
โอ้วันที่ คันแม่นท้ายนี่ก็ถือว่า
ที่คนหกคนละ
สูสีกับผมบ่ได้ แต่ว่าถ้าผมกับ65น่าจะอยู่660ไปได้นะผมเทียบเบิ่งนะ
ประมาณ นี้ละใช่มัน
ครับผม ง่ายมากครับผมคันค่าท่ายืน นี่ครับผมยืนแบบท่าทางมีมิติ มีลูกเล่นครับงัวตัวเนี้ย ถือว่าเป็นสายกระทบเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าสายกระทบที่ว่าครบครับผมเนี่ยเข้าไปใส่สายบามันหรือว่า ถางัว ไปเตื้อยทุกสายนะครับสำหรับงัวแม่เนี่ย
ติดโบดดี
ครับผม ถือว่าโบดติดโบดครับผม <coughs> ลำแข้งลำขาโค้งสางท่ายืนสง่างามมากครับผมเนี่ยใหญ่ ใหญ่มากๆนี่ครับผมสีแดงองตรงเลย เบิ้งบันท้ายครับผมหางก็ถือว่า <coughs> กกหางใหญ่ หางถือว่าลากเกือบลากดินแล้วครับผม บันท้ายใหญ่หนัง หนา ถือว่าเป็นงัวหนังหนาอยู่ครับผม โอ้ใหญ่ใหญ่ เอาพอชั่น ตัวนี้เฮาสิเปิด สู้พี่สู้น้อง อยู่เท่าไรครับผมเนี่ย
โอ้ยอยากได้10คนแล้ว
อยากได้ 10
ตามความคิดอ่ะ จังมาบอกกันเอา ราคาต่อรองกันได้
คือ10เนี่ย คือ100,000กันบ่ครับผม
แมน
อันนี้คือ100,000นะครับผม อันนี้ก็เป็นราคาห้องของเพิ่นเนาะครับผม กระจบกันด้วยการเว้ากันคุยกันคือเก่าล่ะครับสำหรับคอกนี่เพิ่นบ่บอกว่ายากยากเม็ด
ซื้อขายเนาะ
ครับผม ได้เพิ่นถือว่า <coughs> เพิ่นเฮ็ดมาถือว่าซื้อง่ายขายคล่องครับผม อย่า ถึงว่าที่ แต่ว่ามาเห็นตัวง้อเนี่ยโอ้ใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่ละยาว
เบิ่งช่วงหลังเบิ่งช่วงหลังเบิ่งช่วง
ครับผม ครับผมเบิ่งเรื่องครับผมเรื่องก็ดีมาก ถ้างัวตัวนี้ถ้าติดท้องไป ยิ่งจะใหญ่ขึ้นอีกเนาะ
ค่าทกค่าถอนรับประกันให้หมด
ครับทกถอนหรือว่าอีหยัง ขันบอดว่าพอใจเอามาเบิ่งแล้ว บ่ซื้อก็ได้แต่ว่าขันมาแล้วผมว่า งามก่อนในกล่องดีว่าเนาะ <laughs> ครับผม เว้ากันได้ราคา คุยพูดคุยต่อรองกันได้ เอาเบอร์โทร
87
087
420
420
4831
4831
ชาน
ครับผม พอชานหนองสิมพื้เก่าครับผม บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับผมเอา สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ